อร่อยมากอันนี้ มันคือ เป็นพาสต้าสลัด with chicken and yuzu flavor soy sauce dressing ซื้อที่เซเว่นนะจ๊ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไป Bono Bakery กันนะคะ นี่ผู้ร่วมทางนี่บรรยากาศโอซาก้า
นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไป ชอบที่นี่มาก โบโน่อยู่ใกล้ที่พักเรามากๆ
นี่ถึงแล้ว Bono Bakery นี่นะ Bono Bakery นะ มากันได้นะคะ นี่นี่ให้ให้เห็นอีกหนึ่ง อร่อยมาก เราอยู่กันที่ร้าน เมรอนปังนะคะ นี่ นี่อยากให้มานะคะ เป็นเอ่อเมลอนปังนะ นี่ร้านนี้ นี่ อยู่นี่ อยู่ที่ซากุรากาวะนะ อืม มันเป็นแบบ ข้างเป็นเป็นคอนเฟลก ทุกคนมากันนะ ร้านนี้เลย น่ารักมากแน่ ที่เราได้มานะคะ เป็นเมลอนปังนะ แต่เนี่ยเห็นว่ามันจะมีคอนเฟลก
เจ้าของร้านน่ารักแล้วก็ใจดีสุดๆ อย่าลืมไปอุดหนุนคุณลุงคุณป้ากันนะคะ ช่วงเย็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเดินหาร้านกินนู่นกินนี่ไปเรื่อยๆนะคะ และอีกร้านหนึ่งที่พี่สาวเราจะแวะทุกครั้งที่ไปญี่ปุ่นก็คือ Baskin Robbins ค่ะ ยิ่งช่วงฮาโลวีนเนี่ยเขาก็จะมีไอติมรสพิเศษออกมาด้วยนะ การตกแต่งร้านเนี่ยน่ารักสุดๆเลยนะคะ ใครที่ไปญี่ปุ่นช่วงฮาโลวีนก็อย่าลืมแวะ Baskin Robbins นะ แม้จะดึกแล้วนะคะ แต่เราก็ยังมาเดินเล่นกันต่อนะ ร้านต่างๆในญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยว่ามีคนเยอะตลอดนะคะ แต่เราก็ชอบเดินดูอยู่ดี มาถึงจุดเช็คอินก็คือกุริโกะนั่นเองนะคะ ตรงนี้นี่คนเยอะสุดๆ แล้วก็ชินไซบาชิ เราชอบมาเดินดูแถวนี้ค่ะ จะมีแสดงโชว์น่ารักน่ารักด้วยนะ คืนนี้เรามาฝากท้องกันที่ร้านเนื้อย่าง Mitsuru นะคะสำหรับร้านนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจคนไทยเลย คนไทยค่อนข้างเยอะนะ วิธีการสั่งอาหารก็ง่ายแสนง่ายนะคะ เขาจะมีแท็บเล็ต เราก็จิ้มจิ้มเลือก แล้วรายการการสั่งของเราก็จะเข้าครัวแบบรวดเร็วเลยนะ การบริการดีนะคะ รสชาติอาหารก็ตามมาตรฐาน เรียกได้ว่าทั้งอิ่มแล้วก็ฟินสุดๆ โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เราจะไปร้านขนมกันนั่นเอง
เราจะไปไหนกัน เราจะไปร้านขนมใช่ไหมพี่โอม เราถึงแล้วนะคะ ชื่อร้าน Canale du Japon เนาะ ถ้าอ่านแบบญี่ปุ่น นี่เป็นร้าน Canale อ๋อโอเค thank you
Can I get a zero one matcha angle 白と抹茶 okay yeah and brown sugar one brown sugar okay yeah 白抹茶 brown ですね
ความประทับใจทุกครั้งที่เราได้ไปญี่ปุ่นนะคะ ก็คือการบริการที่ดีจากพนักงานขายนะคะ แล้วก็ความสะอาดสะอ้านของอาหารหรือขนมที่เขาทำ เราเนี่ยชอบดูมากๆเลยนะ ยิ่งร้านนี้นะคะ Canale du Japon เนี่ยเขามีของที่ระลึกที่เป็นลายคานาเล่น่ารักน่ารักให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกซื้อกลับไปเป็นของฝากด้วยนะ แค่ได้เห็นบรรยากาศของร้านนะคะ แค่เนี้ยเราก็แฮปปี้สุดๆแล้ว
ชื่อร้านนี่ Canale du Japon อันนี้พี่สาวฉันจะลองกินครั้งแรกจ้า อันนี้พี่ยอมลองกิน original
เป็นคัสตาร์ด เป็นไง ครั้งแรก อร่อยไหม แปลกๆดีอ่ะ อืม อืม มา นี่ เนื้อขนมมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อืม คานาเล่นะจ๊ะ อืม อืม เหมือนมีกลิ่นแบบ น่าจะมีเหล้ารัมไหมอ่ะ เหมือนมีกลิ่น อร่อยนะคะ
อืมถั่วไม่
อืม อร่อยไหมอันนี้ นี้เป็นวอลนัท อืม วอลนัทอร่อย มันมีถั่วอยู่ข้างใต้ อืม อร่อยอ่ะ อันนี้เป็นชาเขียว แองโกะคือถั่วแดง อืม มากันได้นะจ๊ะ อันนี้อร่อยไหม
หลังจากทานขนมเป็นอาหารเช้าเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเดินเล่นกันต่อที่ Orange Street ค่ะ มาช้อปปิ้งกันนะ ที่นี่คือ Second Street นะคะ เป็นร้านมือสองที่คุณภาพดีมากๆเลยนะ สำหรับสาวไซส์ใหญ่อย่างเรานะคะ ก็มีเสื้อผ้าให้เลือกสรรแล้วนะ สภาพมือสองของที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลย เพื่อนๆก็ลองไปกันดูนะ เราจะมาหาเค้กทานกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือ Patisserie Ordinaire นะคะ ร้านนี้เลย สำหรับเมนูเค้กเนี่ยจะไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะ เราเองก็จิ้มจิ้มเลือกให้พนักงานขายเขาหยิบให้นั่นเองค่ะ
พี่เอาชิมเลยจ้า อันนี้จะเป็นเหมือนชีสแล้วก็เป็นคัสตาร์ด อร่อยไหม ว้าว มาชิมเค้กกัน หืม
อร่อยอ่ะ
หืม
อืม
หืม
มันเป็นคัสตาร์ด
หืม อร่อยมาก
อืม
อร่อยมากๆ อันนี้มองบลังนะจ๊ะ
ไปเองไปลองดูได้เลยเฮ้ยทำไมร้านนี้คนเยอะเนาะ
เหมือนจะถูกอ่ะ อืม อร่อยนะ
ตัวเองไปดูได้เลยเขา
อย่างหนึ่งคือไม่หวานมาก อร่อยมาก อันนี้คือที่สุดอ่ะอันนี้คือที่
อืม
อันเนี้ย อันแรกอ่ะ
สำหรับถนนเส้นนี้นะคะ Orange Street เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยร้านจะเปิดกันแบบคึกคักเนี่ยจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะ แต่บอกได้เลยว่าร้านแถวนั้นน่ะน่ารักมากๆ เราเดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ จนมาเจอกำแพงสีขาวเขียนว่า Hello Vegan สำหรับร้านนี้เนี่ย เท่าที่เราอ่านน่าจะเป็นขนมวีแกนทั้งหมดเลยนะ ร้านช่วงฮาโลวีนก็จะน่ารักประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับชื่อร้านนี้นะ เราไป search มาเขาชื่อว่า Canelita Sweets นะคะ Hello Vegan หน้าร้านคือเป็นคอนเซปต์ร้านเฉยๆนะ ใครผ่านไปร้านนี้เนี่ยอย่าลืมแวะนะ ขนมอร่อยมาก
เป็นวีแกนนะคะ ชื่อร้านน่าจะ Hello Vegan นะ อืม เป็นวีแกนที่รสชาติแบบอร่อยอ่ะ ใครเป็นวีแกนก็มาร้านนี้ได้ เป็นรสมัทฉะนะคะ ทำเป็นฮาโลวีน
มาถึงร้านสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เรามาทานเค้กกันที่ Patisserie Grand Fleuve นะคะ อยู่ที่ Orange Street เนี่ยแหละ เราเดินผ่านนะคะ ก็เลยขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง ขนมร้านนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ มีขนมที่เป็นแห้งๆที่เราสามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากได้เหมือนกันนะ ช่วงฮาโลวีนก็จะมีกล่องฮาโลวีนน่ารักน่ารักแบบนี้เลย เราชอบการแพ็คเค้กของที่ญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบให้เค้กเป็นของขวัญกันเนาะ การแพ็คเค้กของเขาก็จะค่อนข้างดีแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ทุกครั้งก็จะมีน้ำแข็งแห้งให้มาด้วยนะ เราสามารถนำกลับไปทานที่โรงแรมได้เลย แต่วันนี้เราทานหน้าร้านเลยนะคะ สำหรับเค้กร้านนี้เนี่ยก็อร่อยแบบมาตรฐานนะ เราสั่งมาเป็นชีสทาร์ตแล้วก็ช็อกโกแลตมูสค่ะ สำหรับวันนี้ทั้งคลิปที่ผ่านมานะคะ เรายังยกให้ชีสคัพอันนั้นอะที่เป็นเหมือนคัสตาร์ดของร้านแรกนะคะ ก็คือร้าน Patisserie Ordinaire นะ อันนั้นยังเป็นหนึ่งในใจของเราอยู่นะคะ เราว่าร้านนั้นนะคือ Hidden Gem อะคือเหมือนเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีใครรีวิว แต่เค้กอันนั้นอะอร่อยมากเลยนะคะ ใครที่ไปแถว Orange Street เนี่ยสามารถไปตามรอยได้เลยนะ เราอะไม่รู้ว่าชื่อเมนูคืออะไร แต่เพื่อนๆสามารถจำในคลิปไปได้นะคะ มันจะเป็นเหมือนถ้วยๆ เหมือนเป็นชีสคัพอันนั้นนะ ท้ายสุดจริงๆแล้วค่ะ เรามาทานไอติมกันที่ครีเมียนะคะ อันนี้จะอยู่ตรงแถวกูริโกะนั่นแหละ เราก็ search ใน Google Map นะคะว่าครีเมียเนี่ยมีร้านอยู่ตรงไหนบ้าง สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรอยากให้ทุกคนติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ